ก็นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับผม พาดไว้กิ่งไม้ครับนี่ คันนี้ฝาวผมกินข้าวโพดผมหมดเลยครับนี่ ก็แทะเนื้อข้าวโพดหมดเลยนะ สมชื่อจริงๆครับผมหนูท้องขาว <laughs> ขาวโบ๊ะเลยครับในท้องเขาเนี่ย ก็สวัสดีกันตอนเที่ยงนะผม <laughs> เที่ยงที่แรกว่าจะไปดักหนูอยุธยานะผมพอดี สายนะผมเลยไม่ได้ไปเลยนะ นี่นะผม เอามา15 คันนะครับผมเดี๋ยวจะมาดักข้าวโพดนะครับผมเห็นมันวิ่งนะเมื่อเช้านี้โหเห็นวิ่งหลายตัวครับเยอะเลย กระป๋อมนะผมหรือว่ากิ้งก่านะครับผม นี่ฮะ ก็ดีนะผมการดักของผม หมาในตีฝุ่นฟุ้งแน่นอนนะผม เดี๋ยวขออนุญาตมัดแป๊บนึงนะครับ ก็ไปครับผมเดี๋ยวไปเดินใส่กันต่อนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปใส่เลาะถนนใหญ่ด้วยครับ ก็นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับผม พาดไว้กิ่งไม้ครับนี่ กิ่งไม้ผูกๆแล้วผม เนี่ย ก็ข้าวโพดเก่าล่อนะผม ข้าวโพดแห้งๆนะครับผม เดี๋ยวจะดัก ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวดักกกไม้เนี่ยครับผมอีกหลังนะ ระวังตรงกกเขานี่แล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวป่านะผม <laughs> เดี๋ยวจะหมานไม่หมานเดี๋ยวมาดูนะผมใส่ไป15 รังครับ มันทึบก็มองไม่เห็นแล้วผม อ้าว ก็ เรียบร้อยครับผม ดักหนูในป่านะครับผม หนูท้องขาวนะฮะ กับเหยื่อข้าวโพดนะครับผม สงสัยจะบินไปแล้วครับผม เนี่ยที่แรกเขาอยู่กิ่งตรงนี้ฮะ แถวตามนี้ครับผม ก็ยามค่ำคืนนี้หมานครับทุกคน นี่ครับผม ท้องขาวครับผม โดนเข้าอีกหนึ่งครับนี่ สวยๆครับค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดึงมาปลดเลยนะ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อผม อ้าว เหยื่อหลุดไปแล้วครับผมไม่ลั่นฮะคันนี้ <laughs> สงสัยเสียบไม่แน่นนะผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันนะฮะ ตัวนี้เรียบร้อยครับผมนู่นหนอนขาวนะครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะผมตัวนี้ นี่ฮะ ไอตัวท้องขาวนะผมน้องไงท้องแผ่เลยครับ ก็หาอะไรแปลกๆดักมั้งนะผม หลังจากที่ดักหนูในทุ่งนามาบ่อยแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหคันนี้ลั่นนี้ครับผมนี่ ไม่อยู่แล้วผม เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่นะครับ นี่ฮะ โอ้ฟาวหลายหลังนะครับ วันนี้คันสุดท้ายพอดีครับผมจำได้ครับขวดสปอนเซอร์ ฟาวนะผมคันสุดท้ายก็ฟาวนะ ส่วนมากลั่นนะครับผมลั่นหลายขั้นนะครับผมลั่นเกือบทุกหลังนะแต่ว่าไม่โดนนะครับผม แต่เช้ามาลุ้นกันอีกทีนะ กับพรานไนท์คนเดินป่านะผม วันนี้พารุยนะครับ ก็นี่นะครับผม <laughs> สำหรับ สายหนูท้องขาวนะผมเดินดัก เดี๋ยวเจอกันใหม่เช้านะ ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามา ยาม หนูท้องขาวนะผม <laughs> ดักใส่เลยครับเอาข้าวโพดใส่ไว้นะเมื่อวานนี้ หลายตัวเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวถ่ายดู <laughs> ดูตัวแรกครับผมอันนี้ตัวน้อยเดียวครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดนะฮะตัวท่านิโป้มือเขาเนี่ย <laughs> ว่าจะไหนเอ่ย <laughs> อยู่ดีมีสุขครับผม ไปแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม ตัวน้องขาวนะ เอามัดกับกิ่งไม้ไว้ครับเนี่ย แต้มแรกมาแล้วครับผม บอกแล้วมันเซ่อซ่าครับไอ้หนูท้องขาวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม แล้วผมเห็นขาวตั้งแต่ไกลแล้วนะ นี่ฮะ เรียบร้อยครับผม เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูนะ เอานู่นกับตัวครับผม <laughs> สองตัวเลยครับ นู่น กับพรานไนท์คือคนเดินป่านะผมค่ำคืนนี้ <laughs> นี่ฮะ แล้วก็ นู่นครับผม สองตัวไปเลยครับ <laughs> สวยงาม โอ้ยตัวสวยเลยครับเนี่ย นี่ตัว สองตัวครับ งานก็โพดหวานนะผม <laughs> ดักหนูท้องขาวนะ สมชื่อจริงๆครับผมหนูท้องขาว <laughs> ขาวโบ๊ะเลยครับในท้องเขาเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ <laughs> สามแต้มแล้ว เอาเดี๋ยวปลดเชือกเลยได้ปลดเชือกแล้วผมเมื่อกี้ถึงว่าทำไมดึงไม่ขึ้นครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เนี่ยใส่ไว้ตามกกไม้นะครับผม ขาวจริงๆครับผม ขาวโบ๊ะเลยท้อง สามตัวก็ได้ผัดแล้วครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นหมายแล้วเห็นก็พูดแล้ว <laughs> ไม่ทำงานนะผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะ เดี๋ยวถ้าอันไหนติดไกลๆหรือว่าเดินไปใกล้ๆถ้าเห็นขาวๆเลยผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับอย่างเมื่อกี้นะเดินมาขาวโบ๊ะเลยครับท้องเขานี่ฮะไกลจริงๆครับท้องมันขาวจริงๆครับเนี่ยเดินมาปุ๊บเนี่ย เนี่ยฮะ เห็นไหมครับตรงกิ่งไม้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะผม มาครับผมแต้มที่สี่ มาแล้ว <laughs> นี่ครับ เมื่อคืนก็ติดไปตัวครับตรงนี้ เฮ้ยเมื่อคืนลั่นแล้วไม่ติดเรื่องไงโอ้โหหมดขึ้นเต็ม สวยงามครับผม สี่ตัว นี่ครับ ท้องขาวจริงๆครับผมสมชื่อครับผม <laughs> แต่หนูท้องขาวจริงๆอ่ะมันต้องวิ่งบนต้นไม้นี่นะผมเนี่ย เนี่ยฮะ ชอบอยู่บนต้นไม้นะครับ เนี่ยตามไม้ที่มันเป็นเครือๆเถาๆนะผมมันชอบอยู่แล้วผม ดูตามกกก็ได้ครับกกไอ้กกไม้ครับผมมันจะมีรอยกัดยอดไม้ยอดอะไรร่วงลงมานะผม ไม่ได้ดักนะครับ ดักแล้วนะ อุ้ยใส่เลยครับนี่โอ้โหไม่ลั่นนะผม <laughs> ว่าดักอยู่นะตรงนี้ <laughs> มัน แดก ข้าวโพดผมเฉยครับไหม ดูเป็นครับผมมันคงจะเข้าข้างหลังแล้วเนี่ย ถ้าเป็นยาวๆนะผมเพราะว่า ผมแหวกเป็นวงๆอย่างนี้นะผม มันเข้าข้างหลังครับมันเลยย้อนนะครับ ไม่ได้ใส่ฝานะ เดี๋ยวจะใส่ฝานะผมชุดนี้ ไม่มีเวลาเลยครับ ตัวโหดซะด้วยนะมันลั่นไปแล้วบังเลยเนี่ย <laughs> ดูครับ ขออนุญาตเก็บกลับแป๊บนึงอันนี้มันอันตรายนะตามกกไม้ตามอะไรนะผมต้นไม้ที่มันมีพงๆซอกๆครับผมหนูท้องขาวมันชอบนะครับ ไม่ลั่นนะ เนี่ยผมพวกตามขอนไม้ตามอะไรหนูท้องขาวก็ชอบอยู่นะผม มันไม่น่าอยู่ครับแต่มันอยู่แล้ว จริงก็ทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นอะไรนะ ขาวจริงๆครับนี่สมชื่อครับ อ้าวนี่ครับนี่ตัวครับผมนี่ นี่ฮะ สังเกตดูตามกกไม้ฮะถ้ามันเตียนๆนะมีหนูท้องขาวแน่นอนครับผม โอ้ย <laughs> จะหลุดครับผมโอ้ยหนีบแค่ขาครับนี่ โอ้ย พันเยอะแล้ว หมดขึ้นเต็มไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ยหนีบขาครับผมเนี่ย หาแต้มครับผม <laughs> ได้การครับผม นี่ผมตามขอนไม้ตามอะไรนะผมเนี่ย กลับรันแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ ไงเล่า โอ้โห ท้องขาวจริงๆครับนี่สมชื่อครับผม โอ้โหสวยงามครับ เผาเปล่าครับถ้าอย่างเงี้ย ตัวที่สวยครับหนู เนี่ยฮะดู ตามต้นไม้นะครับผมมันจะมีพวกใบไม้ใบสดๆนะครับร่วงครับเนี่ยรอยเข้ามันรอยหนูมันจะมากัดกินครับพวกกระแตพวกหนูพวกอะไรนะครับเนี่ย วางได้เลยครับเนี่ยตามกกฮะ ไอ้หนึ่งคันสุดท้ายไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เอายังครับผม มันมีขวดสปอนเซอร์ก่อนนะครับผมคันสุดท้าย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยว่าไปก็ครับ โอ้ยลั่นไม่อยู่ครับผม โอ้ เสียดายครับผมนี่คันนี้คันสุดท้ายแน่นอนครับ เนี่ยมีสปอนเซอร์ โอ้ยไม่อยู่ครับผม เนี่ยทุกคนมันจะเป็นโพรงๆพวกเนี่ยฮะ หลังก็จะอยู่ในโพรงนะฮะ โอ้ เปล่าซะได้ แหม งานละปังเลยครับผม <laughs> นี่ผลงานหนูท้องขาวนะครับ ล้วนๆครับผมท้องขาวจริงๆครับนี่สมชื่อเลยครับเนี่ย เนี่ยมันเป็นป่าไม้เป็นอะไรครับ เนี่ยตามกองไม้อย่างเงี้ยนะครับผมวางได้เลยครับเนี่ย ก็เดี๋ยวล่ำลาไปนะผมสำหรับ งานหนูท้องขาวนะผมท้องขาวล้วนๆเลยครับตัวที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ช่วงนี้ก็หาล่อๆเข้าปงเข้าป่าเขาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผม <laughs> ลงแต่ทุ่งลงแต่อะไรนะครับผม ไปแล้วครับผมล่ำลาฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องเล็กๆบ้านๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ